สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของคำบังคับนะครับ ซึ่งเป็นหมายศาลเนี่ยที่จะส่งไปให้กับลูกหนี้นะครับ เมื่อลูกหนี้เนี่ยถูกฟ้องร้องนะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยศาลมีคำพิพากษานะครับ ให้ชำระหนี้นะ ก็จะมี คำบังคับนะครับ ส่งไปให้ลูกหนี้เนี่ยปฏิบัติตาม คำพิพากษาของศาลนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ หมายก็จะมี หลายแบบนะครับ ทั้งหมายเรียกนะครับ ให้จำเลยเนี่ยไปขึ้นศาลนะครับ ก็จะมีคำฟ้องมาให้ ตอนหลังเนี่ยถ้าศาลมีคำพิพากษาแล้วนะครับจำเลยไม่ได้ไปฟังคำพิพากษาเนี่ยก็จะมีการส่งคำบังคับนะครับ พร้อมกับคำพิพากษาเนี่ยแจ้งให้จำเลยปฏิบัติตามนะครับ ซึ่งดูยังไงนะครับว่าเป็นหมาย คำบังคับนะครับ ก็คือดูด้านบนนะครับ ด้านบนสุดนะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเขียนว่าคำบังคับนะครับ ซึ่งคำบังคับนี้นะครับ ก็จะมีใน คดีแพ่งนะครับ ซึ่ง อันไหนเป็นคดีแพ่งคดีอาญาเนี่ยก็อยู่ ตรงกลางกระดาษนะครับ ที่อยู่ใต้รูปครุฑนะครับ ก็จะเขียนความนะครับ ก็มีความ ก็จะมีความแพ่งนะครับ แต่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยก็จะเขียนความอาญานะครับ ส่วนด้านล่างถัดไปนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ คู่ความนะครับ ก็คือโจทก์เป็นใครจำเลยเป็นใครนะครับ แล้วก็ เนื้อหาด้านล่างนะครับ ก็จะมีคำพิพากษานะครับ ว่าให้ชำระหนี้จำนวนเท่าไหร่ ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ค่าทนายความนะครับ ค่าฤชาธรรมเนียมต่างๆนะครับ ที่ศาลให้ชำระนะครับ แล้วก็ให้ปฏิบัติตามคำพิพากษานะครับ ภายในกี่วันนะครับ 15 วัน 30 วัน ก็แล้วแต่ที่ศาลกำหนดนะครับ แล้วก็ข้อความตอนท้ายนะครับ ที่หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ตกใจนะครับ ว่าตกลงเนี่ยถ้าไม่ชำระหนี้ ตามคำบังคับนี้นะครับ จะถูก จับนะครับ ขังคุกหรือว่ามีโทษจำคุกหรือเปล่านะครับ เพราะข้อความมันเขียนนะครับ เขียนว่า ถ้าไม่ชำระหนี้นะไม่ชำระหนี้เนี่ย จะถูกยึดทรัพย์นะครับ หรือถูกจับและขังนะครับ วันนี้ทนายก็จะมาตอบข้อสงสัยให้ กับหลายๆคนนะครับ ที่ยังเจอปัญหานี้อยู่นะครับ สำหรับคดีแพ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะไม่มีโทษจำคุกอะไรเลยนะครับ เว้นแต่นะครับ เว้นแต่กรณีที่เป็นการ ฟ้องเกี่ยวกับเรื่องขับไล่นะครับ แล้วทางจำเลยหรือว่าบริวารเนี่ย ไม่ยอมออกจากที่ที่เขาขับไล่นะครับ เช่นบ้านหรือว่าที่ดินต่างๆนะครับ ซึ่งหากเขาฟ้องแล้ว ตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดี มาบังคับและแจ้งให้ท่านออกไปแล้ว แต่ท่านยังไม่ยอมออกอย่างเงี้ยครับ ในทางกฎหมายแพ่งแล้วนะครับ ก็จะให้อำนาจเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยสามารถที่จะแจ้งศาลนะครับ เพื่อจับกุมคุมขังนะครับจำเลยเนี่ยหรือว่าบริวารให้ออกไปจากพื้นที่ที่จะทำการยึดทรัพย์นะครับ แต่ถ้าเป็นคดีที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องการขับไล่นะครับ ก็จะไม่สามารถ ถูกจับหรือว่าถูกขังได้เลยนะครับ การไม่ชำระหนี้เนี่ย ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ เป็นหน้าที่ของเจ้าหนี้นะครับ ที่จะไปตามบังคับนะครับ แล้วก็ไปสืบทรัพย์ว่าลูกหนี้เนี่ยมีทรัพย์สินหรือว่าเงินทองอะไรบ้างนะครับ มีบ้านมีที่ดินมีรถนะครับ สร้อยแหวนนาฬิกาอะไรนะครับ ที่จะยึดได้นะครับ ก็ไปตามยึด หรือไปตามอายัดนะครับ ในเรื่องของเงินเดือนหรือว่าสิทธิเรียกร้องต่างๆ ของลูกหนี้นะครับ อันนี้เป็น หน้าที่ของเจ้าหนี้เองนะครับ ที่จะไปสืบทรัพย์แล้วก็ไปตั้งเรื่องกับเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับ แต่เมื่อถูกฟ้องแล้วนะครับ สิ่งที่ลูกหนี้ไม่ควรทำนะครับ ก็คือกลัวจะถูกยึดถูกอายัดทรัพย์สินนะครับ กลับไปจำหน่ายถ่ายเทนะครับ อย่างเช่นมีที่ดินมีบ้านนะครับ ก็มีการหลบเลี่ยงกลัวจะถูกยึดนะครับ ไปโอนไปยกให้คนอื่นนะครับ อย่างนี้อาจจะมีความผิดนะครับ ฐานฉ้อโกงเจ้าหนี้ได้ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นความผิดอาญาแล้วจริงๆนะครับ มีโทษจำคุกได้เลย